ยกระดับการเล่นเกมและการทำงานของคุณนะครับ ด้วยจอภาพแบบพกพานะครับ HGFRTEE นะครับ 18.5 นิ้ว Full HD 1080 พิกเซลนะครับ ภาพคมชัดสีสันสมจริงนะครับ เหมาะสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับ พบกับจอภาพแบบพกพานะครับ ที่สุดล้ำนะครับ จาก HGFRTEE นะครับ รุ่น 18.5 นิ้ว Full HD 1080 พิกเซล ออกแบบมาเพื่อยกระดับประสบการณ์การเล่นเกมของท่านนะครับ และการทำงานของคุณอีกด้วยนะครับ ด้วยความละเอียดนะครับ Full HD 1080 พิกเซลนะครับ และอัตราการ refresh สูงถึง 100 เฮิรตซ์นะครับ จอภาพนี้นะครับนำเสนอภาพที่มีความคมชัดและมีสีสันสดใสอีกด้วยนะครับ ขอบเขตของสี 100% นะครับ sRGB นะครับทำให้ทุกฉากในเกมและงานที่คุณทำมีชีวิตชีวาและสมจริงสมจริงสมจังยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับพอร์ตนะครับสำหรับการเชื่อมต่อที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB Type C และ HDMI ที่รองรับการใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อปนะครับ สมาร์ทโฟน Switch PS4 Xbox และอีกอื่นๆ อีกมากมายนะครับ อีกทั้งยังมีขาตั้งที่ปรับมุมได้นะครับ ช่วยให้คุณปรับการมองเห็นได้ตามต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม หรือการทำงานก็สะดวกสบายนะครับ ที่สำคัญก็คือพกพาง่ายด้วย ดีไซน์เบาบางนะครับ เหมาะสำหรับนักเดินทางนะครับ นักเล่นเกม หรือผู้ที่ต้องการขยายหน้าจอสำหรับการทำงานอีกด้วยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ที่สำคัญก็คือจอภาพจะเป็นจอภาพแบบพกพา ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันนะครับ HDR 10 ที่ทำให้ภาพคมชัดแม่นยำนะครับ และมีความคมชัดแบบไดนามิกนะครับ 1000 ต่อ 1 และมุมมองกว้างถึง 178 องศา ไม่ว่าคุณจะมองจากมุมไหนนะครับ ก็ยังเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ชัดเจนทีเดียวนะครับ เรามาเลือก HGFRTEE นะครับ วันนี้เพื่อประสบการณ์นะครับสำหรับในการใช้งานที่มีความเหนือระดับนะครับ และมีความเพลิดเพลินไปกับความคมชัดและสีสันที่สมจริงนะครับในทุกของการใช้งานเลยทีเดียวนะครับ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ